อ๋อ
พี่วิกกี้ค่ะวันนี้มาร่วมงานสวดอภิธรรมของพี่หญิง
ค่ะ
อันนี้อยากให้พี่วิกกี้ช่วยเล่าสักนิดนึงว่าสนิทสนมหรือว่ารู้จักกับพี่หญิงได้ยังไงตอนช่วงแรกๆเนาะเพราะว่าเป็นยุค90เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วอ่ะเจอหญิงที่ละครเรื่องแรกเรื่องแรกในชีวิตของกี้เลยนะคะก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่สองเนาะของหญิงเขา
ใช่ครับผมเรื่องแรกเลย
แต่ว่าเป็นอันนี้เรื่องแรกอันนี้กี้เจอหญิงเป็นเรื่องที่สองของเขาแต่เป็นเรื่องแรกของกี้แล้วก็เป็นเรื่องแรกของหลิวด้วยก็คือเล่นเรื่องยอดยาหยีค่ะของ Polyplus
อืม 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 อ่า
ก็คือเจอกันบ่อยมากเพราะว่าเขาเล่นเป็น เหมือนอ๋อเขาเล่นเป็นนางร้ายใช่ป่ะนางเป็นนางร้ายตอนนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วนอกจอคือเรากลายเป็นแบบสนิทกันมาก
อืม อืม
ก็คือเหมือนมันต้องปะทะกันในบทในละครนะคะไปกินข้าวดูหนังช้อปปิ้งกันคือแบบก็สนิทกันมากอยู่ช่วงหนึ่งเลย
อืม
ใช่ค่ะ
พอได้รู้ข่าวของพี่หญิงเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตกใจมากค่ะเพราะว่ารู้ว่าหญิงก็คืออายุเยอะกว่ากี้ไม่มากก็คือจริงๆรุ่นเดียวกันเนาะแล้วก็โทรไปหาหลิวคนแรกแล้วบอกหลิวเดี๋ยวก่อนนี่ข่าวจริงปะเนี่ย
อืม
แล้วเห็นหรือยังอะไรเงี้ยเขาว่าเออใช่ใช่ตกใจมากก็คือแบบ ไม่ได้คิดว่าคือเขาก็คือเรายังรู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่เนาะเราไม่อยากรู้สึกแก่เราก็รู้สึกว่ามันเร็วมากค่ะ
อืม อืมค่ะเหมือนอย่างพี่หลิวเองก็ พอจะทราบข่าวของพี่หญิงไหมคะว่าก่อนหน้านี้พี่หญิงเป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หญิงไม่บอกเลยค่ะ เพราะว่าเจอล่าสุดตอนที่เขาเอาลูกไป ซ้อม Ice Skate ที่แฟชั่นไอแลนด์ก็เลยแบบว่านั่งทานข้าวด้วยกัน หญิงก็ไม่บอกเลยหญิงก็แบบพูดแต่เรื่องภูมิใจในตัวลูกสาวที่ว่าเออตอนนี้เขาเพิ่งเล่นนี่เขาชอบมากนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออดีเราจะดีจังเลยเพราะว่าหญิงเขาแบบเหมือนสนับสนุนลูกแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หญิงไม่บอกเลยว่าป่วยแล้วก็ลักษณะของหญิงที่เจอตอนนั้นก็ไม่ป่วย ไม่คือยังสวยมากหน้าอิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีไม่ได้คิดเลยว่า หญิงป่วยอะ
อืม
ค่ะ
จากเท่าที่รู้จักพี่หญิงมาพี่หญิงเขาเป็นคนแบบว่ามีอะไรแบบจะบอกหรือว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยบอกใครในเรื่องแบบสุขภาพอะไรเงี้ย
จริงๆหญิงเป็นคนชอบพูดเนาะ
<chuckles>
คุยเก่งมากแต่ว่าพอเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องสุขภาพ
คุยเก่งเออ
ใช่เขาไม่ค่อยบอกเขาจะเก็บ
ไม่บอก
ใช่แต่อันนี้แม่บอกว่าเขาไม่บอกใคร
มีอะไรก็เก็บแบบ
ไม่บอกใคร
เหมือนไม่ให้บอกใครอยู่แล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นไม่อยากให้ใครแบบทราบเพราะว่าเขาหายไปแล้วช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะกลับมาจากการที่ไม่ได้พักผ่อนหรือแบบ
ไม่อยากให้ใครกังวล
คือหญิงเป็นคนทุ่มเทเมื่อกี้คุยกับแม่เขาบอกว่าเขาทุ่มเทให้ลูกไปแข่ง Ice Skate แล้วเขาได้ไป range ที่ระดับโลกอะไรเงี้ยเหมือนทุกอย่างเขาทุ่มเทให้ลูกหมดแล้วเขาก็เหมือนแบบ ตั้งใจอะ
อืม
ว่าจะทำให้ลูกไปถึงแบบความฝันของลูกให้ได้อะไรเงี้ยจนอาจจะไม่ทันได้ดูแลตัวเองช่วงหลังๆอะไรเงี้ย
ใช่ก็เหมือนแบบไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็พาลูกไปแข่ง แล้วก็เหมือนไม่ได้ทานยาไม่ได้ follow up อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะกลับมาก็เลยน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของพี่ฮาน่ารู้จักกับพี่หญิงยังไงบ้างคะ
ก็เล่นเรื่องเดียวกันเลยยอดยาหยีด้วยกันเลย3
เนี่ย
อ๋อ
คนเล่นเรื่องเดียวกันเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเป็นแบบเหมือนแบบแฟนหญิงก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าสนิทกันช่วงหนึ่งอะระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก่อนพระอภัยมณีก่อนหญิงไป
ค่ะ
Go Inter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นคนที่น่ารักยังใจหายเลยเพราะว่าหญิงกับฮาน่านี่คือรุ่นเดียวกันเกิดปีเดียวกันอะไรอย่างงี้เลยแล้วก็แบบเจอกันแบบ
อืม
เขาก็ไม่มีวี่แววว่าเขาป่วยเราก็ไม่เคยพูดเรื่องอาการอะไรเขาเลยแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อืม
ร่าเริงแจ่มใสแล้วก็แบบ เหมือนกันพูดแต่เรื่องลูกแบบความภูมิใจของลูกคือแบบลูกตอนนี้มาแบบตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ลูกเขาเริ่มเข้าสู่วงการไอซ์สเก็ตเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยแต่เรื่องลูกพอคนมีลูกก็จะคุยเรื่องลูกกันก็เลยไม่รู้เลยว่าอาการจนมาถามแม่บอกแม่ทำไมไม่มีใครรู้เลยอะไรเงี้ยคุณแม่บอกว่าหญิงไม่ให้บอกใครอะไรเงี้ย
ชอบหัวเราะเออ อืม
ในส่วนของพี่อี้เองล่ะคะ
ครับผม
ได้ร่วมงาน
ตั้งแต่อายุ17นะฮะ28 29 ปีแล้วครับก็โหตอนนั้นสนิทกันมากเพราะว่าถ่ายละครเรื่องแรกแล้วก็ไปเรียนการแสดงด้วยกันที่ Exact เป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็แจ้งเกิดกันมาทั้งคู่แล้วก็ไปเล่นด้วยกันอีกที่ช่อง7เรื่องน้องใหม่ไม่ใช่เรื่อง รวมพลคนน่าใช้นะครับก็เล่นอีกเป็น 2-3 ปีครับแล้วก็ผูกพันชีวิตเติบโตมาด้วยกันในกองถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนรู้เขาก็จะคอยแนะนำคอยสอนเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมากสตรองเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาถึงแม้เขาจะเจอเหมือนกันนะโดนดุเหมือนกันแต่เขาจะหันมาดูคนอื่นก่อนว่าเฮ้ยโดนแล้วเป็นอะไรร้องไห้หรือเปล่าเขาจะปลอบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแบบอย่าให้เล่นให้สนุกและอันที่สองคือเขาจะเป็นคนร้องเพลงเพราะมากนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็วนะครับแล้วก็จะทุ่มเทกับงานมากนะครับเวลาที่อยู่ดึกๆดื่นๆเนี่ยก็ได้เขาเติม energy ดีๆให้กับคนรอบข้างแล้วก็ไม่แปลกเลยเวลาที่ เขาเจออะไรที่วิกฤตของเขาเองเนี่ยเขามักจะ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าไม่อยากให้ใครทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณแม่เขาแล้วก็ครอบครัวเขานะครับแล้วก็ลูกๆและลูกแล้วก็สามีเขาด้วยเพราะว่าถือว่าเขาได้ช่วยกันประคับประคอง นางฟ้าที่งดงามที่สุดแล้วขอให้หญิง ได้จดจำไว้ว่ายังมีมิตรภาพดีๆแล้วก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตและพวกเราทุกคนก็ จะจดจำความเข้มแข็งและความอ่อนโยนของเขาตลอดไปครับ
อืมเมื่อกี้ได้พูดอะไรกับคุณแม่ของพี่หญิง
ก็ให้กำลังใจแล้วก็ อยากบอกว่าขอให้แม่คิดว่ายังมีพวกเราอยู่นะครับพวกเราก็ยังเป็นเหมือนลูกๆที่ยังคอยดูแลแล้วก็ อยากให้ เชื่อว่าสิ่งที่หญิงให้กับพวกเราเนี่ยมันจะไม่หมดหายไปมันมีแต่เพิ่มไปเรื่อยๆเหมือน pay it forward นะครับส่งต่อส่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะวันหนึ่งก็จะกลับมาสู่คุณแม่คือวันนี้อย่างน้อยที่สุดก็ได้เห็นว่า อย่างผมก็20กว่าปีแล้วที่รู้จักกันมาก็ไม่เคยหายไปไหนก็ยังมี keep contact กันไปเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ก็อยากจะมา ส่งเขาสู่ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ให้ได้ครับ
อืม โอเคเนาะ
โอเคตกพี่ตก
พี่ตุ๊กมาคืนสอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไงนะ
ทำไมถึงแบบว่า
อ๋อ
แบบตั้งใจมา
เพราะตั้งใจมาทุกวันเลยค่ะนี่ก็ให้ลูกนั่งแท็กซี่ไปเรียนเอง
อืม
เพราะว่าก็น่าจะเป็น ยังไงอะพี่มันก็เรียกว่ามาเจริญสติครั้งสุดท้ายเนาะให้
ใช่
อืม
เขาแบบตั้งใจที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าพอดีเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ค่ะ ที่ต้องภูมิจะมีแข่งฮอกกี้จะต้องบินไปก็เลยตั้งใจจะมาให้ถึงวันอาทิตย์แต่ว่าก็คงจะไม่ได้อยู่เผา
อืม อืมค่ะแล้วในส่วนของลูกสาวที่สนิทกับทางพี่หญิงอะค่ะจะมีโอกาสได้มาไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ อืม มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวมาวันเสาร์ค่ะ
มาวันเสาร์
ค่ะเดี๋ยวมาวันเสาร์ที่ไม่มีเรียนค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้างคะพอหลังจากทราบข่าวไปแล้ว
เมื่อวานที่เล่าว่าเขาสตันใช่ไหมคะวันนี้ก็
ใช่
คือแต่แรกก็ไม่คิดเนาะเด็กๆเนาะเด็กวัยรุ่นก็ไม่คิดว่าเขาจะโพสต์ Instagram
อืม
เขาก็โพสต์ Instagram ก็ส่งกลับไปว่าโอ้เขาโพสต์น่ารักมากเลยเขาเขียนว่าขอให้มีความสุขขอให้แม่หญิงมีความสุขแล้วก็บอกเออ
อืม
good idea เนาะมันแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเสียใจแล้วใช่ป่ะพี่ก็คือขอให้จากนี้มีความสุข ซึ่งรู้สึกแล้วก็อาจจะเป็นภาพ ที่เขามีต่อแม่หญิงว่า
อืม
แบบมีแต่สอนให้เขามีความสุขอะส่วนใหญ่แม่หญิงจะสอนเขาว่ามีความสุขยังไง เวลาที่เขาท้อจากการเล่นสเก็ตหรือรู้สึกว่าตรงนี้มันยากแล้วแม่หญิงให้หลักคิดว่า อันเนี้ยหนูแค่ทำอย่างนี้แล้วมันก็จะได้แล้วพอเขาทำมันได้เขาก็จะเหมือนได้ฝึกมีความสุขจากแม่หญิงหลายๆครั้งที่เขาเห็นผลอะไรเงี้ย
แล้วก็อย่างวันลองคิดดูฮะงานวันศพงานศพของเขาเนี่ยเขายังอยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยการไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องใส่ชุดดำมาใส่ชุดสีสดใสเนี่ยแหละคือเขาจริงๆเขาจะคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองแล้วก็ใช่ไปตั้งแต่เด็กเลยผมรู้จักเขาตั้งแต่17-18นะครับแล้วก็เติบโตมาด้วยกันเล่นละครมาด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ด้วยกันสนิทกันมากเลยครับมีอะไรก็ปรับทุกข์ด้วยกันแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆอ่ะเขาก็จะไม่พูดออกมาให้ใครได้รู้ว่าเขา suffer อะไรมีอะไรที่เก็บอยู่ในใจแล้วเขาก็จะ ถึงแม้เขาจะทุกข์ด้วยกันอย่างที่บอกเขาก็เคยจะให้กำลังใจคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเองครับนี่คือหญิงจุฬาลักษณ์ครับ
นี่ขนาดว่าที่ลานสเก็ตแล้วด้วยความที่ว่าน้องอะ home school อยู่ลานสเก็ตตั้งแต่เช้าจนถึง 4-5 โมงเย็นทุกวันมันแทบจะเป็นเหมือนบ้านที่สองแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าป่วยคือปิดจริงๆอย่างที่พี่ถึงได้ถามว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กคือเขาจะเรื่องไม่ดีไม่ได้อยากให้ใครต้องมาลำบาก
ใช่ ไม่บอกไม่ยอมบอก ใช่
แต่ถ้าเรื่องดีๆก็คือจะ spread เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยมากถ้าคนที่ทราบก็คือจะเรียกมันว่าข่าวลือซึ่งก็จะมีคนที่เหมือนสนิทรู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ภาพนิ่งยังเอาไหม พี่ขอถ่ายภาพรวมหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปลง
ขอถ่ายรูปรวมทีนึงค่ะ ขอถ่ายรูปรวมด้วย เล่นเรื่องยอดยาหยีด้วยกันหมดเลยนะ เล่นเรื่องยอดยาหยีเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะทั้งสามคน ใช่เพราะตอนแรกเราก็พอนั่งกันอยู่ก็หนูบอกว่าเนี่ยมีเพจหนูน้อยบนยอดเขาเป็นเพจแรกที่แชร์